สวัสดีครับ เสียงไม่ได้เงียบไม่ได้ดูดเสียงไปนะครับ เรามาติดตามกันเช่นเคยนะครับสำหรับ BTimes สดนะครับ เป็นการไลฟ์สดจากเพจของ BTimes แล้วก็สามารถจะติดตามชมแชร์กันได้เลยทาง MisterBan รวมถึง Money สามร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นเพจที่เราเนี่ยนะครับก็มีรายการประจำกันอยู่แล้ว ซึ่งติดตามได้ทางช่อง สาม เอช ดี กันนะครับ แต่ว่าในช่วงภาวะอย่างนี้เนี่ยทำให้เกือบทั้งสัปดาห์นี้แล้วนะฮะโอ้โห นี่ถือว่าสามารถทำมาได้ครบถึง ห้า วันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นี่ถือว่าเก่งแล้วนะฮะ นี่มือมือใหม่ป้ายแดงเลยสำหรับการทำเรื่องของไลฟ์กับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ครับ เราเดินทางกันมาถึงวันศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเวลากันตลอดทั้งวันที่จะได้เห็นนะครับว่าสถานการณ์การพัฒนาของเรื่องของโรคระบาดในแต่ละจุดแต่ละก้อนนั้นเป็นอย่างไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ถือว่าหลายคนก็คาดถูกนะครับ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ โดยเฉพาะทั้งในและก็ต่างประเทศ และที่สำคัญตอนนี้ภาวะมหาข้าวยากหมากแพงในประเทศไทยตอนนี้มันชัดแล้วนะฮะ คือคำพูดอย่างนี้ในสมัยก่อนคงจะพบในตอนสมัยที่กรุงศรีอยุธยาครับ แล้วก็น้ำท่วมปี ห้าสี่ แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาในยุคที่เรียกกันว่าปีแห่งเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งเจอโควิดเนี่ย disrupt ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกใบนี้กันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นไปหุ้นไทยก่อนดีกว่านะครับ ตามสไตล์ของ BTimes ปรากฏว่าพอเปิดตลาดวันนี้หุ้นไทยก็กระดีกระดาสดชื่นเลยนะครับ บวกขึ้นมาถึงยี่สิบ จุดด้วยกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดสาม จุดด้วยกันนะครับ ถือว่าหุ้นไทยนั้นเกาะตามกระแสน้ำของตลาดหุ้นที่คึกคักทั่วโลก เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โห ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นหยุดไม่อยู่จริงๆครับ ยังคงพุ่งทะยานกันต่อไป แต่เดี๋ยวจะไปยังไงกันต่อเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเอาคอทองคำนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็ปรากฏว่ายังคงเดินหน้ากันต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคำพูดคำจาคนที่เล่นคอทองคำช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของราคาทองคำที่มีส่วนต่าง สามร้อย บาทเนี่ย ดูมันจะไม่พออกพอใจกันพอสมควรเลยนะฮะ เอาวันนี้ทองคำเขาก็ประกาศตรงตามเวลาของเขาแล้วครับ สมาคมค้าทองคำประกาศทองคำ เก้าโมงยี่สิบเจ็ด นาที ก็ปรากฏว่าบวก สองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมฮะ บวกทุกวันทุกวันนะฮะ จนกระทั่งทำให้ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วนขายออก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท อย่าลืมนะครับ ต่อไปนี้เขาห่างกัน สามร้อย บาทกันแล้ว ส่วนทองรูปพรรณเนี่ยขายออกไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทครับ วันนี้เงินบาทเปิดตลาดเช้าวันนี้ สามสิบสอง บาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเริ่มแข็งค่าขึ้นเมื่อปิดตลาดเทียบกับตอนเย็นที่ผ่านเมื่อวานนี้เป็นต้นนะครับ เราเห็นสองสัญญาณของการลงทุนแบบนี้แล้วก็ทำให้หลายคนคงจะต้องกลับมานึกกันแล้วครับว่าแม่ถ้าเป็นสถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อย่างไรทั่วโลกตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นสถานการณ์ตรงนี้ติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้ ผมอยากทักทักทายนะครับ ก็เห็นแฟนๆเขาบอกว่าถ้าแตะข้างล่างปั๊บมันก็จะมีอะไรนะ เอ่อให้เราเห็นคอมเมนต์กันใช่ไหมฮะ แต่ว่านาทีนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์กันเลย <laughs> บอกแล้วมือใหม่ <laughs> มือใหม่นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเราก็ไปกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสาระ ที่น่าสนใจของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้เหลือเชื่อหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับภาวะของการติดเชื้อทั่วโลกซึ่งตอนนี้แทบจะหยุดไม่อยู่จริงๆแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยนึกขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแล้วโดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็จะให้ท่านผู้ชม เอางี้เราตั้งคำถามกันนึกนึกสนุกเล่นๆกันหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไม่อยากที่จะให้เครียด ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดโรคโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับไอ้อย่างแรกที่ขาดแคลนและสุดแพงเลยคือหน้ากากอนามัยถูกต้องใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยแพทย์หน้ากากอนามัยใช้ทั่วไปเสร็จแล้วที่ตามมาอันที่สองที่แพงต่อแล้วก็หายากจริงๆก็คือแอลกอฮอล์ถูกไหมครับแอลกอฮอล์ก็จะสับเช็ดเชื้อโรคนะเช็ดโต๊ะถูอะไรต่างๆเนี่ยก็ขาดตลาดขึ้นมาอีกครับ ตามติดมาด้วยเจลล้างมือเอาก็ขาดตลาดอีกครับนะฮะสามรายการสินค้าเนี่ยขาดตลาดมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงล่าสุดขณะนี้ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ตอนนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มท่านผู้ชมต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าไข่ไก่ที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต ตาม modern trade ในซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบห้างดังๆใหญ่ๆเนี่ย เมื่อสองวันก่อนเนี่ยยังมีโอกาสไปเก็บแต่ไม่ได้ตุนนะฮะก็เขาก็วางเรียงชั้นกันแน่นมากๆเลยนะครับนั่นเป็นกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าไข่ไก่ที่อยู่ตามตลาดสดไม่ว่าจะมุมเมืองห้า หก เจ็ด แปด สิบมุมเมืองตามต่างจังหวัดไอ้ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นมาครับคือ ราคาสูงเกินผิดปกติอย่างชนิดที่ งง สองปริมาณอยู่ดีๆเนี่ยนะครับมันหายจากแผงออกไปวันหนึ่งเยอะเพราะคนก็แห่ไปกักแล้วก็ตุนนะครับนั่นนี่เป็นสองปัจจัยหลักที่เกิดขึ้นกับสภาวะของตลาดที่อยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะไข่นะฮะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมหรือท่านฟังที่ติดตาม BTimes ของเราเนี่ยเออส่งคอมเมนต์มาหน่อยผมอยากรู้เหมือนกัน ตอนนี้ราคาไข่ไก่ที่ไหนแพงที่สุดครับราคาไข่ไก่ที่ไหนเขาขายกันราคาเท่าไหร่ ราคาไข่ไก่ในห้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าในตลาดสดที่ไหนแพงแบบไหนอย่างไรบอกกันเข้ามาหน่อยอันนี้อยากรู้จริงๆเลยนะฮะเราก็จะได้เอามาดูกันครับว่าสิ่งที่เขาจะแก้ไขมาตรการกันตรงนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าต่อไปเนี่ยรายการสินค้าตัวไหนที่มันจะขาดตลาดและมีราคาแพงบางคนนึกไปถึงน้ำยาเช็ดทำความสะอาดยี่ห้อดังโอ้ก็จะหายไปเหมือนกัน กระดาษอ่ากระดาษทิชชู่อยู่ในกระดาษชำระทิชชู่อยู่ในห้องน้ำนี่ก็เคยนึกว่าจะขาดตลาดแต่ว่าราคาก็ยังไม่แพงแต่มาเจอไข่เนี่ยเป็นงงนะฮะงั้นส่งคอมเมนต์มาเลยครับนะฮะโอ้แต่ก็อย่าลืมนะแชร์ไลค์กันก่อนนะครับรักกันชอบกันติดตามข้อมูลข่าวสารฟังดวกฟังแบบสะดวกสบายๆรื่นรื่นหูเหมือนฟังวิทยุเดี๋ยวนี้วิทยุเขาไม่ฟังแล้วนะเขาต้องฟังผ่านอะไรนะพอดแคสต์หรือว่าแอปพลิเคชันก็เหมือนผมแหละครับไม่ต้องดูหน้าผมก็ได้แต่เอาเป็นฟังเสียงก็ได้เราจะได้รู้กันว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะทำตัวทำจาหรือว่าจะทำจิตใจหรือจะปรับพฤติกรรมกับสถานการณ์ของโควิดทั่วโลกที่เกิดขึ้นกันอย่างไรนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งกันไปได้นะครับทั้งสามเพจเลยตอนนี้แต่หลักๆตอนนี้เราอยู่ที่ BTimes นะครับใครอยู่ที่ MisterBan ก็แกอ้าวโอ้โทษที ปากค่อยไปไหน <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้ต้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะฮะแล้วก็ต้องพูดจาอย่างมีตรรกะด้วยนะฮะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวพูดไปแล้วตอนกลางคืนต้องมานั่งไลฟ์กันอีกขอโทษขอโพยเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีกันเท่าไหร่นะฮะคนที่อยู่ทาง MisterBan คนที่อยู่ที่มิดมันนี่สามร้อยหกสิบก็สามารถแชร์ไลฟ์กันได้นะครับอ่ะผมบอกกันไปแล้วก็เลยอยากจะรู้กันแล้วครับว่าตกลงแล้วมันไข่ที่ไหนมันแพงอะไรยังไงช่วยบอกกันนิดนึงนะฮะแล้วเราก็จะได้พูดคุยกันต่อไปนะครับเอาเรื่องราวที่น่าสนใจกันก่อนสำหรับการรายงานตัวเลขของผู้ติดเชื้อกันทั่วโลกนะครับในที่สุดครับตัวเลขของเราอัปเดตจนถึงนาทีนี้ สิบโมงเจ็ดนาทีนี่คือความเหลือเชื่อของโลกใบนี้แล้วเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกไปไกลถึง ห้าแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ด ราย ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ที่พบเชื้อที่อู่ฮั่นของมณฑลหูเป่ยในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมท่านผู้ชมไล่มาเลยฮะยี่สิบสอง ธันวาใช่ไหมยี่สิบสอง มกราคม ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ยี่สิบสอง มีนาคม มันเหลือเชื่อว่าภายในประมาณ สาม เดือนเศษๆที่จะเข้าเดือนที่สี่การติดเชื้อทั่วโลกไปถึง ห้าแสนสามหมื่นสามพัน คนแต่มันมีตัวเร่งในแต่ละภูมิภาคจำได้ใช่ไหมครับแรกๆที่เชื้อเร่งติดเชื้อมากจะอยู่ที่หูเป่ยแล้วก็เมืองในมณฑลหูเป่ยและในดินแดนของจีนนะจุดที่สองที่เริ่ม spark และมีความเร็วแรงขึ้นก็คือออกมาที่เกาหลีใต้ก็ทำให้ตัวเลขเริ่มที่จะขยับจากการติดเชื้อเพียงแค่ประมาณพันต้นๆ สองพัน สี่พัน ห้าหมื่น เริ่มเพิ่มสูงขึ้นจุดติดเชื้อตัวที่สองที่เริ่ม spark หนักมากยิ่งขึ้นก็คือเรือ Diamond Princess ที่อยู่ตรงบริเวณท่าเรือโยโกฮาม่าซึ่งญี่ปุ่นเบรกคุณต้องอยู่ห่างจากฝั่ง อย่าลืมนะครับว่าในเรือนั้นมีผู้โดยสารรวมถึงกัปตันและลูกเรือซึ่งถูกกักตัว สิบสี่ วันและในนั้นก็เกิดการติดเชื้ออย่างมากมายจากบุคคลหลากหลายสัญชาติทั่วโลกที่เขานั่งเรือสำราญ ทำไมผมบอกว่าจุดติดเชื้อของเรือกลายเป็นตัว spark เพราะในที่สุดทุกประเทศก็ส่งเครื่องบินลำพิเศษเช่าเหมาลำไปรับพลเมืองตัวเองกลับไปสู่ประเทศใครประเทศมัน ดังนั้นแล้วเมื่อรับกลับไปสู่จุดที่เกิดการ spark รอบที่สามขึ้นมาก็คือ ไปสู่อิตาลีแคว้นลอมบาร์เดียนะครับใครเคยไปอิตาลีบ่อยๆส่วนใหญ่ก็มักจะรู้จักโรมเวนิส นะแล้วก็มิลานมิลานเป็นเมืองหลักในแคว้นลอมบาร์เดียนะครับเพราะฉะนั้นจุด spark ที่สี่ที่ทำให้เกิดตรงนั้นก็คืออยู่ที่อิตาลีตัวเลขก็เริ่มพองโตเพราะว่าสามารถขยายเข้าไปในยุโรปได้อย่างสบายเพราะแคว้นลอมบาร์เดียอยู่ทางภาคเหนือติดกับพื้นที่ของฝรั่งเศสแม้จะมีรอยต่อที่ใกล้ชิดและเชื่อมต่อได้ทั้งสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียแล้วก็เข้าไปถึงเยอรมันนั่นคือ spark ตัวที่สี่ และที่น่าสนใจพลเมืองที่กลับไปที่ Middle East ตะวันออกกลางท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่าหนึ่งเดียวของตะวันออกกลางขณะนี้และยังไม่มีใครแซงเขาได้เลยคืออิหร่านชี้เป้าไปที่เมืองกอมซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในอิหร่านนั่นเป็นจุดที่ทำให้เกิดการ spark ของ ครั้งที่ห้าหรือรอบที่ห้าและเท่านั้นยังไม่พอครับพลเมืองส่วนหนึ่งอเมริกาบินกลับไปและรับส่งกลับไปทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกก็เกิดการแพร่เชื้อเกิดขึ้นที่อเมริกาเพราะฉะนั้นแต่ละคลื่นแต่ละเว็บต่างๆตอนนี้จึงบอกได้เลยครับว่าจุดของการระบาดในแต่ละภูมิภาคจีนอยู่ที่อู่ฮั่นหูเป่ยเป็นอดีตไปแล้ว ที่เกาหลีใต้จำกันได้ใช่ไหมครับขยำซองเหนือนั่นก็คือจุดที่เป็นจุดระบาดสำคัญเกาหลีใต้มาที่อิตาลีแคว้นลอมบาร์เดียมิลานเป็นจุดระบาด center ของทางยุโรปขึ้นไปถึงอเมริกาขณะนี้รัฐวอชิงตันและก็นิวยอร์กสูสีจนกลายเป็นจุดระบาดในปัจจุบันเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำไมตัวเลขวันนี้ถึงได้ขยับไปถึง ห้าแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ด รายและผมจับแค่สิบอันดับแรกตอนนี้แชมป์โค่นแชมป์เรียบร้อยครับอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อมากที่สุดในโลกตอนนี้ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายที่ตัวเลขถึง สิบโมงสิบนาทีเลยนะฮะจีนแผ่นดินใหญ่ตกเป็นอันดับสองครับ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า รายแต่ตัวเลขเขานิ่งเขาเริ่มไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วแม้จะเปลี่ยนแปลงแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเกิดขึ้นจากการที่ชาวต่างประเทศกลับเข้ามาในจีนแล้วเชื้อมันเริ่มระบาดตรงนี้มีประเด็นเดี๋ยวคุยกันนะครับอันดับสามของโลกคืออิตาลีอย่านิ่งนอนใจกับอิตาลีนะครับเพราะว่าในที่สุดขณะนี้เนี่ยนะอิตาลีเนี่ยขึ้นมาที่ แปดหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้า รายทักทายคุณอำนวยชัยกันหน่อยสวัสดีคุณอำนวยชัยสวัสดีนะฮะ ดูจากหน้าตาโปรไฟล์แล้วคุ้นๆมากเหมือนคนคุ้นเคยใกล้ชิดได้ข่าวว่าตอนนี้โรงงานคุณอำนวยชัยก็ต้องหยุดผลิตไปถึงสองแห่งคือที่อยุธยากับปราจีนบุรีเดี๋ยวจะได้คุยกันเรื่องนี้เมื่อคืนข่าวฮือฮามากนะฮะสำหรับอันดับที่สี่สเปน สเปนขณะนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายอย่ามองข้ามสเปนเพราะสเปนเนี่ยเมื่อวันพฤหัสบดีทำตัวเลขของยอดติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตขึ้นมาสูสีเป็นอันดับที่สองไม่ได้รองใครในยุโรปนะครับตามติดมาด้วยเยอรมนีเยอรมนีติดเชื้อตอนนี้ขึ้นมาถึง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย แน่นอนครับพรุ่งนี้จะได้เห็นเยอรมนีที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าแน่อิหร่านมาเป็นอันดับที่หกครับ สองหมื่นเก้าพัน ตามติดด้วยฝรั่งเศส สองหมื่นเก้าพัน สูสีกันครับสวิตเซอร์แลนด์ข้ามมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายสหราชอาณาจักร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และเกาหลีใต้ เก้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายในสิบประเทศที่ติดเชื้อโควิดมากที่สุดในโลกปรากฏว่ามีอยู่สองประเทศในเอเชียคือหนึ่งจีนและก็อันดับที่สิบคือเกาหลีใต้ซึ่งทั้งสองประเทศเริ่มที่จะคุมอยู่แม้ว่าตัวเลขจะไม่ได้ลดก็ตามนะครับมาดูยอดเสียชีวิตทั่วโลกจนถึงนาทีนี้ สิบโมงสิบสามนาทีปรากฏว่าอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะกลายเป็นอิตาลีครับ แปดพันสองร้อยสิบห้า รายท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะทั้งประเทศเสียชีวิตกัน แปดพัน กว่าและมันจะเข้าไปถึงระดับ หนึ่งหมื่น ในสัปดาห์หน้าเป็นไปได้สูงสำหรับอิตาลีอันดับที่สองเสียชีวิตมากที่สุดในโลกคือสเปน สี่พั สามร้อยหกสิบห้า รายนะครับจีนแผ่นดินใหญ่เขานิ่งเลยเข้ามาอันดับสามตอนนี้เสียชีวิต สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด รายอิหร่านอันดับสี่ตายมากที่สุดในโลกนี่นะครับ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ รายฝรั่งเศสควบมาอันดับที่ห้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก รายครับอเมริกาแม้ตอนนี้จะทำสถิติติดเชื้อที่หนึ่งของโลกแต่ยอดเสียชีวิตเขาอยู่อันดับห้าคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับสหราชอาณาจักรมีสี่ประเทศด้วยกันซึ่งก็คืออังกฤษ สกอตแลนด์ไอร์แลนด์เวลส์มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบแปดรายครับเนเธอร์แลนด์ควบมาเป็นอันดับที่แปด สี่ร้อยสามสิบสี่รายเยอรมนีสองร้อยหกสิบเจ็ดอันดับเก้าและปิดท้ายกับเบลเยียมเป็นอันดับที่สิบนี่คือสิบประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกกับตัวเลขของเช้าวันนี้ อยากรู้อาเซียนไหมครับ อยากรู้อาเซียนกันไหมฮะ ว่าเอาแค่เฉพาะสิบประเทศในอาเซียนเนี่ยใครอันดับหนึ่งใครอันดับสองทั้งในแง่ของผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตนะฮะอย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับผมเองตอนนี้พยายามที่จะดูคอมเมนต์นะฮะแต่ว่าเขาบอกให้แตะแตะข้างล่างแล้วเดี๋ยวมันจะมีเอ้เราก็แตะแตะแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเอาไม่เป็นไรเขาก็ทักทายกันไปแต่ว่าเมื่อกี้อยากรู้ไงว่าไข่ไก่ที่ไหนแพงขาดตลาดขายไม่สมเหตุสมผลไข่ใบไหนเบอร์ไหนไซส์ไหนคละไซส์ตอนนี้ยังไม่เห็นไข่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยพร่องกันเท่าไหร่แต่จะเห็นไข่ตามตลาดสดมีปัญหากันนะครับก็ส่งคำถามคำตอบกันมาที่ผมพยายามจะหาช่องทางอื่นอ่านคอมเมนต์กันนะครับอาเซียนมีสิบประเทศตอนนี้ติดทุกประเทศไหม ถ้าจะให้เดานะ คงจะเหลือแต่สปป.ลาวหรือเปล่านะครับที่ยังไม่มีการรายงานหรือเปล่าเพราะตัวเลขในมือของผมตอนนี้ปรากฏว่า อันดับหนึ่งในอาเซียนติดเชื้อมากที่สุดมาเลเซียครับ สองพันสามสิบเอ็ด รายเสียชีวิต ยี่สิบสาม รายอันดับสองพี่ไทยครับเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะมีการตั้งโต๊ะแถลงกันหรือเปล่าหรือว่ากำลังการประชุมศูนย์สอชกันอยู่งั้นตัวเลขน่าจะออกมาเมื่อวานตัวเลขหลุดนะฮะหลุดเข้าไปใน Twitter ของสุภาพสตรีท่านหนึ่งโอ้โหตัวเลขโผล่มาเลย หนึ่งพันสี่สิบห้า ออกได้แป๊บเดียว Twitter ถูกลบปุ๊บหายไปเลยครับแล้วที่สุดบ่ายค่อยแถลงซึ่งตัวเลขยอดติดเชื้อตรงกันแต่มีรายละเอียดมากขึ้นเมื่อวานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายนะฮะจนทำให้ตัวเลขของเราเกินพันไปแล้ววันนี้ได้แต่หวังใจครับเพราะเราภาวนาให้มันลดลงแต่มันมาตีตื้นกลับตั้งแต่วันอังคารพุธและพฤหัสตัวเลขขึ้นสามวันติดแบบกระเถิบกระเถิบเป็นขั้นบันไดแม้จะยังไม่เป็นระดับกราฟชันก็ตามนะครับต่อไปเมื่อกี้ผมบอกว่ามาเลเซียอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ สองพันสามสิบเอ็ด รายติดเชื้อเสียชีวิต ยี่สิบสาม ไทยอันดับ สองพันสี่สิบห้า รายเสียชีวิต สี่ รายนะครับอินโดนีเซียอันดับสามครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รายเสียชีวิต ห้าสิบแปด รายเพราะฉะนั้นในแง่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอินโดนีเซียอันดับหนึ่งอาเซียนอันดับที่สี่ฟิลิปปินส์ติดเชื้อเจ็ดร้อยเจ็ดรายเสียชีวิตสี่สิบห้ารายสิงคโปร์เนี่ยมาอันดับห้า หกร้อยแปดสิบสามรายเสียชีวิตสองเวียดนามอันดับหก หนึ่งร้อยห้าสิบสามรายยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะอันดับเจ็ดบรูไนดารุสลัมครับ ประเทศเล็กๆเป็นติ่งอยู่ตรงนั้นขนาดของพื้นที่ของบรูไนเท่ากับจังหวัดนครพนมก็มีผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยเก้ารายกัมพูชานะครับเพื่อนบ้านเราเก้าสิบสามรายเมียนมาก่อนหน้านี้ทั่วโลกสงสัยคนไทยก็สงสัย เขาติดเชื้อกันมาประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ยเมียนมาไม่เคยมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเลยจนกระทั่งมาเข้าสามเดือนเสร็จๆกลายเป็นเมียนมาหรือพม่าที่รู้จักดีติดเชื้อสามราย นี่ก็ไม่รู้เกิดอะไรกันขึ้น เป็นช่วงที่แรงงานพยายามหนีออกจากประเทศไทยเพราะกลัวจะปิดประเทศหรือเปล่าแล้วเข้าไปแล้วก็เจอกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะเพราะผมถึงบอกว่าตอนนี้ถ้าดูจากรายนามสิบประเทศกันแล้วมาเลเซียไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามบรูไนกัมพูชาเมียนมาติดหมดแล้วเหลือลาวนะฮะหากท่านผู้ชมมีข้อมูลว่าลาวมีการติดเชื้อกันหรือไม่ก็มาแชร์กันนะครับเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทางการลาวเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีกระแสตรงนี้เกิดขึ้นกันบ้างนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยการรายงานก็อยากให้ข้อมูลที่ตรงจุดตรงประเด็นมากที่สุดกันเลยนะครับอ่ะ เมื่อคืนโอ้ดาวโจนส์ดีดดุเดือดมันมากเลยนะครับเมื่อคืนขึ้น หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุด เอส แอนด์ พี ขึ้น สองพันหกร้อย จุดแล้วก็ NASDAQ ก็ขึ้นไปถึง สี่ร้อย กว่าจุดนั่นก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของเอเชียเช้าวันนี้รวมถึงหุ้นพี่ไทยถึงได้เปิดขึ้นไปถึง ยี่สิบ กว่าจุดด้วยกันนะครับแล้วมาระวังการลงทุนมีความเสี่ยงกันเยอะพอสมควรนะฮะถ้าหากว่าเราเองไม่สามารถจะดูแลพอร์ตของเราเองเนี่ยท่านอาจจะต้องกินร้อนช้อนกลางล้างพอร์ต กินร้อนช้อนกลางล้างพอร์ตไม่ใช่แค่ล้างมือด้วยนะฮะกินร้อนช้อนกลางล้างพอร์ตพอร์ตหมายถึงพอร์ตการลงทุนเพราะฉะนั้นคุณมีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ระมัดระวังเอาไว้เถอะครับว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นเรื่องนี้น่ากังวลพอสมควรกันเลยนะครับเอาละครับดูจากเรื่องของข้อมูลสถานการณ์จากต่างประเทศกันแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็เอ๊ะแล้วตัวเลขความเคลื่อนไหวในไทยนะครับเป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเราก็จะได้ติดตามถามไถ่กันมาว่าตัวเลขในไทยมีการติดเชื้อตามต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับหลังจากที่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนั้นมีจำนวนของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในสัดส่วนที่ผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยอาจจะนะฮะมีตัวเลขที่ยังไม่ค่อยจะแรงกันเท่าไหร่นะครับผมพยายามเปิดดูคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะคอมเมนต์ของเราในรายการ ว่าตอนนี้เขาไปถึงกันตรงไหนอย่างไร อ่ายังยังไม่เจอคอมเมนต์อะไรเลยไม่เป็นไรนะครับเราไปต่อกันที่ข่าวสารกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้อยากจะเอาข่าวสารต่างๆมาเล่ามาฟังให้กับท่านผู้ชมกันเยอะหน่อย ไปกันที่บันนังสตาร์เลยครับลงลงไปต้านก่อนนะฮะรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบันนังสตาร์ออกประกาศด่วนครับบอกว่าขอรับเฉพาะผู้ป่วยที่เข้าข่ายติดโควิด สิบเก้า และฉุกเฉินเท่านั้นเหตุผลเพราะแพทย์กับพยาบาลที่บันนังสตาร์ติดเชื้อครับท่านผู้ชมครับรักษาการผู้อำนวยการของโรงพยาบาลบันนังสตาร์จังหวัดยะลาเขาออกประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบุคลากรสาธารณสุขของโรงพยาบาลแห่งนี้ติดเชื้อสามรายเป็นแพทย์หนึ่งรายและเป็นพยาบาลสองรายด้วยกันนะครับเอาสั้นๆกันนะฮะตรังพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามรายโดยจำนวนสองในสามรายรับเชื้อมาจากภูเก็ต มาจากภูเก็ตครับนะเพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนนั้นอยู่กับบ้านเถอะครับอย่าออกไปเลยนะฮะเหมือนอย่างที่เราตอนนี้เราก็พยายามไลฟ์กันอยู่ในสถานที่นะฮะที่ปิดแน่นอนระยะห่างไกลไม่ต้องห่วงนะครับแต่ข่าวสารอยากให้ถึงปลายนิ้วของทุกคนในสภาวะที่ตอนนี้ทุกคนต้อง work from home ดับเบิลยู เอฟ เอช หรือบางคนอาจจะ work from office ซึ่งอาจจะต้องอยู่ตัวคนเดียวก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่าไป work from public หรือที่ไหนก็ตามที่สาธารณะซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆครับขณะที่สาธารณสุขจังหวัดสกลนครออกประกาศด่วนครับนี่เป็นประกาศด่วนเลยนะฮะ พบนักศึกษาติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังขึ้นรถตู้กลับจากบ้านเกิด โอ้โห รถตู้นะฮะ นึกสภาพกับรถตู้ที่นั่งได้เต็มที่ สิบสาม คนบวกคนขับ อือหือ นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวกันจริงๆครับ เพราะว่า การออกคำเตือนตรงนี้เนี่ยยิ่งจะส่งผลให้กับหลายๆอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราระมัดระวังกันไม่ดีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ตามกันมาได้นะครับ นี่แหละครับคือสิ่งเรื่องราวที่ทำให้วันนี้เราต้องมาพูดคุยอะไรกันหลายๆอย่างกันมากมายจริงๆนะฮะ เรื่องของสถานการณ์โควิดต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะดูว่าแล้วที่สุดเนี่ย จะทำยังไงกันต่อไปกับชีวิตกันดีนะครับก็ต้องยอมรับกันนิดหนึ่งว่าเราจะต้องเจออะไรกันบ้างในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับสุดสัปดาห์นี้จะเป็นสุดสัปดาห์แรกของการทดสอบพระราชกำหนดฉุกเฉินที่ประกาศในประเทศไทย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในขณะนี้เนี่ย ได้มีการประกาศแบบขอความร่วมมือแต่ยังไม่ถึงขั้นบังคับ เท่าที่เห็นจากเมื่อวานหรือการให้ความร่วมมือของประชาชนในเขตกรุงเทพโดยส่วนใหญ่ นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งที่พึงพอใจเพราะหลายหน่วยงานพยายามสะท้อนกันออกมาแต่ตามต่างจังหวัดดูจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้ น่ากังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดและไม่บอกประวัติเพื่อการสอบสวนโรคที่ถูกต้องเส้นทางไปมาโอกาสติดเสี่ยงแค่ไหนอย่างไรนะครับเรื่องของความเข้าใจนะฮะนั่นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าตกลงแล้วเนี่ย เรื่องของเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเรื่องของการติดเชื้อนะหรือไม่ติดเชื้ออะไรต่างๆนะครับนอกจากนี้ อาจจะทำให้หลายคนนึกกันไหมว่าที่สุดแล้วถ้าหากว่าเกิดมีการบังคับขึ้นมาจริงๆคือห้ามออกนอกบ้านนั่นดูจะเป็นมาตรการที่ทุกคนกลัวและกังวลมากที่สุดยังไม่เท่ากับตอนนี้มาตรการต่างๆที่ออกมาแบบขอความร่วมมือ เพราะว่าถ้าหากว่าห้ามออกนอกบ้านแสดงว่าต้องมีช่วงเวลาเหมือนอย่างตอนนี้ในช่วงกลางสัปดาห์บางจังหวัดประกาศไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นภูเก็ตห้ามออกนอกเคหสถานเพราะไปเจอวัยรุ่นนั่งเกาะกลุ่มกันริมชายหาดนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้แต่หวัง ว่าที่สุดแล้วการประกาศเคอร์ฟิวขึ้นมาจริงๆจะมีหรือไม่อย่างไรก็ต้องฟังข่าวสารที่เป็นทางการจากภาครัฐเป็นหลักสำคัญนะครับแต่เชื่อว่าในที่สุดณขณะนี้เนี่ย เรื่องราวของความกังวลตรงนี้คนก็จะคิดไปล่วงหน้าว่าถ้าเกิดสมมติมีการเคอร์ฟิวขึ้นมาจริงๆสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือข้าวปลาอาหารเสบียงตุนขนมขบเคี้ยวอาหารเครื่องดื่ม Work from home อย่าลืมนะครับเราไม่มีกระดาษรีมที่เก็บเอาไว้อยู่บ้านมากพอเหมือนกับที่อยู่ที่ออฟฟิศ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องวิ่งเข้าหาร้านขายอุปกรณ์การเขียน stationery อย่างแน่นอนว่าที่สุดแล้วถ้าต้องทำงานอยู่กับบ้านหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วจะทำยังไงในขณะเดียวกันร้านพวกนี้ก็อยู่ภายในห้างซึ่งตอนนี้ก็ปิดตัวลงจากมาตรการสำคัญที่รัฐบาลได้ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับ สิ่งที่จะมองเห็นกันต่อไปก็คือประเภทสินค้าอะไรจะขาดแคลนเออนี่เป็นเรื่องที่น่าน่าห่วงนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ย ลองพูดคุยกันหน่อยนิดนึงครับว่าท่านท่านคิดว่าสินค้าอะไรต่อไปที่มันจะขาดแคลน เพราะว่าผมไล่เรียงมาตอนเมื่อสักครู่ว่าตั้งแต่เกิดปัญหาของโควิดหรือไวรัสโคโรนากระจายกันขึ้นมาเนี่ย นะฮะ อย่างแรกหน้ากากอนามัยขาดแคลนราคาแพงเจลล้างมือตามมาอันดับสองนะฮะหรืออาจจะใกล้เคียงกันก็ได้แอลกอฮอล์ผสมน้ำก็ขาดแคลนเข้าไปอีก สี่กระดาษม้วนชำระในห้องน้ำจนกระทั่งบางคนก็พยายามนึกถึง logic หรือเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมคนต่างชาติถึงพยายามแย่งซื้อกระดาษทิชชู่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ฮ่องกงนะมาถึงเกาหลีตามติดไปที่โลกตะวันตกบางคนบอกว่า ประเทศไทยเรามีสายชำระเลยไม่จำเป็นต้องไปแย่งซื้อกระดาษมันอาจจะไม่จริงมั้งครับหรือว่าที่อื่นไม่มีสายชำระหรือมีแต่กระดาษหรือที่อื่นไม่มีกระดาษไม่มีสายชำระอันนี้ก็แล้วแต่วัฒนธรรมการใช้งานของแต่ละประเทศญี่ปุ่นก็เกิดภาวะขาดแคลนนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพอมันไปถึงกระดาษแล้วเนี่ยมันก็จะมาถึงจุดที่ต่อไปที่ตอนนี้ก็คนก็กังวลนะฮะ ว่าแล้วที่สุด วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารทั้งหมดจะขาดแคลนกันหรือไม่ถ้ากรณีเจอเคอร์ฟิวขึ้นมาเช่นไข่ตอนนี้เจอแล้วคุณจะคละไซส์ไม่คละไซส์แยกเดี่ยวจะไซส์เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตอนนี้เท่าที่ฟังข่าวเมื่อเช้านี้และข้อมูลล่าสุดก็พบว่าเจออยู่สองปัจจัยเหมือนกันนะที่ทำให้ไข่ขาดแคลนตอนนี้คือหนึ่ง สมมุติผมเนี่ยเคยซื้อไปเดินตลาดสัปดาห์หนึ่งซื้อมาแค่สิบฟอง แพเดียว วันนี้บอกว่าจะเกิดเคอร์ฟิวแล้วแล้วแต่วันนี้ไปถึงผมซื้ออีกสองกลายเป็นสามแพนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งคือคนเดิมแต่ซื้อมากขึ้น สอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาไข่จากฟาร์มมาถึงตัวของยี่ปัวโผมาซาซีโง่ลักฉิกป่อยปัว ขึ้นหมดเลยครับก็ด้วยเหตุผลก็มองถึงสถานการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าลองขาย เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบกำลังซื้อยังมีเพราะกำลังซื้อมาจากความกังวลจะไปกักตุน มันเป็นวงจรครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีคำสั่งห้ามการส่งออกไข่ไก่นานเจ็ดวันจากกระทรวงพาณิชย์นะ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับไข่ เพราะถือว่าไข่เป็นพื้นฐานมากที่สุดแล้วในกรณีถ้าหากว่าจำเป็นต้องอยู่บ้านห้ามออกนอกบ้านนะครับอะไรที่มันจะแพงต่อไปเลยครับพยายามนึกต่อนะฮะ ว่าอะไรจะแพงต่อไป <laughs> ตอนนี้ยังนึกไม่ออกจริงได้แต่หวังว่าเก็บเงินเก็บทองกันไว้ดีกว่านะครับดูแลกันให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกถึงแนวโน้มตรงนี้เราลองมานั่งคุยวิเคราะห์กันนิดหนึ่งครับว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตอนนี้จีนสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบจนกระทั่งเริ่มมีการยกเลิกมาตรการในการปิดเมืองปิดมณฑล อนุญาตให้เริ่มมีการเชื่อมต่อเดินทางภายในเมืองระหว่างเมืองข้ามมณฑล อนุญาตให้มีการเริ่มที่จะเปิดออฟฟิศสำนักงานแต่ในเวลาที่ลดลง อนุญาตให้สามารถที่จะมีการทำธุรกรรมหรือนักท่องเที่ยวในประเทศเริ่มเดินทางในประเทศของจีนได้ที่พูดถึงที่จีนกรณีเดียวนะฮะ ธุรกิจบางอย่างของต่างประเทศเริ่มกลับมาเปิดสาขาแต่ในเวลาที่ลดลงเพราะยังไม่กล้าเปิดเต็มตัวครับ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูครับว่าเมื่อจีนคุมได้จริง สิ่งที่จะเกิดต่อไปซึ่งจีนกังวลมากที่สุดและประกาศออกมาเมื่อคืนก็คือห้ามชาวต่างชาติไม่ว่าคุณจะเป็นสัญชาติเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่เดินทางเข้าประเทศจีนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คือความกังวลที่กลับมาใหม่ของจีนเพราะว่าอุตส่าห์ปราบคุมไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ที่ถือว่าเป็นเจเนอเรชันแรก เพราะเกิดที่จีนแต่ตอนนี้จากหลักวิชาการทั้งหมดจากข่าวสารทั้งหมดก็มีการประเมินแล้วว่าสายพันธุ์ดังกล่าวพัฒนาแข็งแกร่งมีความแข็งแกร่งมีความทนทานมีความ สมบูรณ์จนกระทั่งเป็นสายพันธุ์ที่ดุดันน่ากลัวและข่าวสารก็บอกมาว่าแต่ละสายพันธุ์ที่ตอนนี้เข้าไปอยู่ในแต่ละประเทศทั่วโลกซึ่งมีความแข็งแรงและทำให้เกิดการติดเชื้อเร็วและเสียชีวิตมากขึ้นนั้นยกตัวอย่างเช่นอิตาลีก็ไม่ใช่สายพันธุ์แบบดั้งเดิมที่อู่ฮั่น หรือแม้แต่บางคนก็บอกว่าในไทยจะเป็นสายพันธุ์อิตาลีที่ดุดันมากซึ่งตอนนี้เราเองก็อยากได้ข้อมูลชุดนี้จากทางการแพทย์นะฮะ เพราะสิ่งที่จีนกลัวตอนนี้ก็คือว่าครั้งหนึ่งเคยปราบอยู่เพราะเป็นจุดเริ่มต้นแต่กำลังเจอสายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งซึ่งมีบรรพบุรุษในจีนก็คือดั้งเดิมแต่เจอลูกหลานสายพันธุ์แบบตัวนี้ที่พัฒนาแข็งแกร่งกว่ากลับเข้ามาในจีนนี่จึงเป็นสัญญาณที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นทุกท่านติดตามข้อมูลที่จีนกันอีกรอบตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนพยายามจะไปบอกว่า อ่านั่นไงอเมริกาแซงหน้าจนได้ทั้งในแง่ของผู้ติดเชื้อแต่ไม่รู้ยอดเสียชีวิตจะเป็นยังไงแต่ยอดเสียชีวิตนี้คงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะเพราะอิตาลีนั้นยอดเสียชีวิตเนี่ยเขาควบเขาเร็วมาก ทุกคนก็เลยจะลืมจีน ทุกคนก็จะมองจีนว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ถ้าหากว่าลักษณะอย่างนี้เข้ามาแล้วเราก็จีนจะกลับมาปวดหัวอีกรอบหรือไม่กับสายพันธุ์ที่มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมบรรพบุรุษของโควิดที่เกิดขึ้นที่อู่ฮั่นนะครับอันนี้ถ้าข้อมูลทางการแพทย์มีผมเชื่อว่าคนไทยอยากรู้จักและอยากได้ยินและจะได้เตรียมตัวได้นะครับส่วนในบ้านเรา ที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ความร่วมมือกันจริงๆนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะอยู่กันลำบากอย่างมากๆกันเลยโดยเฉพาะยิ่งลูกหลานของแต่ละคนนะครับ ได้อ่านข้อความที่บรรดาแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นางพยาบาลผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยพยาบาลส่งกันกระจายกันเข้ามาเนี่ยก็พบว่าโอ้แต่ละคนต้องใช้ชีวิตแบบ social distancing ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคนในครอบครัวกันเลยนะครับจริงๆไม่อยากจบในวันศุกร์ด้วยความรู้สึกที่มันหดหู่แต่ว่าฝากไว้นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ เราต้องช่วยกันจริงๆในการดูแลรักษาตัวเองเก็บพื้นที่ของตัวเองเพื่ออนาคตของประเทศแล้วก็ลูกหลานกันด้วยนะครับแต่สำหรับไลฟ์ของ BTimes เนี่ยวันนี้เราทำมาถึงวันศุกร์แล้วใช่ไหม อยากให้ทำต่อป่ะฮะ อยากให้ทำต่อก็ตรงๆเลยนะฮะส่งคอมเมนต์กันเข้ามาวันนี้พร้อมจะอ่านทั้งหมดอยากให้ทำต่อบอกมาเลยครับ ไม่อยากฟังแล้วหดหู่ห่อเหี่ยวบอกกันได้เอ๊ะอยากจะฟังข้อมูลแบบไหน ใกล้ตัวชาวบ้านชาวบ้านกลางขึ้นบนบอกมา อยากให้นำเสนอแบบไหนช่วยกันมา นี่เป็นสดสำหรับข้อมูลที่ใกล้ตัวเพื่อทุกท่านจริงๆนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับคงต้องดูแลสุขภาพกันดีๆ ออกกำลังกายกันเยอะๆ ล้างมือ ยี่สิบ วินาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ มืออย่าไปแตะตรงบริเวณ ทีโซนคิ้ว กลางจมูกปากห้ามเด็ดขาด ช้อนกลางทุกครั้งเข้าห้องน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย และอย่าลืมนะครับ กินร้อนช้อนกลางสำหรับนักทุนล้างพอร์ตล้างพอร์ตล้างพอร์ตนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจนะ เราจะมาตามเวลากันหรือเปล่า แต่ถ้าเกือบ สิบโมงแล้วก็แช่ช่อง BTimes Page กันได้เลย กดไลค์กดแชร์กันทุกช่องทางกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ